สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณการดาใฝ่ใจ วันนี้หนูจะมาสาธิตการหาความยาวรอบรูปวงกลมค่ะ จากสูตรหาความยาวรอบรูปวงกลมคือสองพาย r แทนค่าตามสูตร ได้ดังนี้ค่ะ สอง คูณ พายมีค่าประมาณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดค่ะ คูณ r คือรัศมีซึ่งมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางคือ ยี่สิบแปด ครึ่งของ ยี่สิบแปด คือ สิบสี่ ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนค่ะ ตัด เจ็ด กับ สิบสี่ เจ็ด เหลือ หนึ่ง สิบสี่ เหลือ สอง ค่ะ จากนั้นเราก็คูณเลยค่ะ สอง คูณ ยี่สิบสอง เท่ากับ สี่สิบสี่ คูณ สอง เท่ากับ แปดสิบแปด ค่ะ เซนติเมตร ตอบคือ ความยาวรอบรูปวงกลมนี้เท่ากับ แปดสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ขอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ